เฮ้ย จะอยู่ในชนชั้นสูงได้ปะเนี่ย
ทำไมวะ
ไร้อารยธรรมจริง เฮ้ย ใคร
ทำไมอีกอะ
ใครเขารินกันอย่างนี้
เอ้า
จะอยู่ในชนชั้นสูงได้ไงอย่างนี้ เราต้องหันแบบนี้ เอียง 45 องศา
ต้อง 45 องศาด้วย
มันคือวิธีการรินจากไอ้สวีเดน เอียง พอเอียงปุ๊บใช่ไหมล่ะ เอียงแก้ว แล้วก็ริน ฟืบ เขาก็จะดื่มด่ำกับการมองขวดด้วยอะไรด้วยนี่ แล้วริน รินไม่ต้องเยอะ นี่ ฟืบ แล้วเสียบไว้ที่เดิม นี่ เสียบไว้ที่เดิม แล้วก็เสิร์ฟ สมมุติฟังเป็นคนดื่ม โอ้ย จะอยู่ในชนชั้นสูงได้ปะเนี่ย
ทำไมวะ
ไร้อารยธรรมจริง มันต้องแกว่งให้ออกซิเจนมันได้เข้าไปในตัวไวน์ก่อนแล้ว ให้สารอิโนมาติลมันได้ปฏิสนธิกันแล้วค่อยดื่ม แกว่ง ค่อยๆ แกว่ง โอ้ย
ทำไมวะ
แกว่งให้ออกซิเจนมันเข้าไป อยู่ในชนชั้นสูงไม่ได้หรอกคนอย่างฟางอ่ะ นี่ต้องค่อยๆ แกว่ง วิธีการดื่มอ่ะ นี่จับแก้วอย่างนี้ ให้มันดูมีความสง่างาม นั่งตัวตรงๆ ฟืบ แล้วแกว่ง นี่ให้ออกซิเจนมันเข้าไป อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อะไรของมึง อะไร